วันเสาร์แล้วสโนคำวันเสาร์สโนสิมาพี่น้อง มันบัน กระโปรงทอง ขอซื้อพวกเจ้าเบิ้งกันนี่ ส่งรูปฟูก กระโปรงทองเสื้อสีน้ำเงินดอกไม้แดง เจ้าสิว่าจังได <laughs> ตีบทตอนผิดหวัง ที่เธอหลอกลวงใจฉัน จะเสียน้ำตาให้มันท่วมจอ จะลงมือคร่ำครวญ คิดถึงเธอสเต็กตำมะกอเสียให้พอ <laughs> ให้เบิ่งอย่างว่าติ ผู้ใดเขาบอกว่า ยายยายฮานี่เป็นบ้าเนาะยายนี่แล้วเป็นพี่บ้าเนาะที่พี่น้อง เราต้องให้สิทธิ์เขาเต็มที่ให้สิทธิ์คนคนนั้นเขา คุณได้สิทธิ์นั้นเดียวนี้ครับบอกเขาไปยังสี่เด้อ <laughs> กินบักทั่วบักทั่วต้ม บักทั่วต้มที่ก็ซื้อมาจากร้านไทยหรอค่ะ วันเสาร์สนุกมากมื้อนี้เราเลี้ยงอย่างมาเตี้ยค่ะ อัน มันมืดเด้พี่น้อง ประเทศไทยเฮาหกชั่วโมงเกินสวีเดนหกหกชั่วโมงเด้ค่ะสิเว้าเรื่องอันงานเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกเป็นแบบใดเพราะว่าสาธุอีพ่อก่อนคำอีแม่ก่อนคำเอ้ย ยายนี้บ่มีปัญญาเอาคนมา เอาคนจากเมืองไทยเนี่ยค่ะ เป็น business เป็น private ส่วนตัวของข่อยเนี่ยเอาคนเหาะเวินเวินมาจากเมืองนอกมาทำงานที่สวีเดน บ่มีปัญญาบ่มีปัญญาอีหยังว่าติค่ะการที่เขาจะเอาคนมาทำงานที่สวีเดนเขาจะต้องมีหลักหลักงานตรงนั้นที่เขาสามารถทำได้เขาต้องให้ความมั่นใจกับคนที่เขาสิเอาเขามาอยู่ปีหนึ่งสองปีเอามาเฮ็ดงานอยู่หม่องนี้หม่องนี้หม่องนี้ เขาเขาต้องมี ความมั่นคง ต้องคุยกันมีรายละเอียดกับเจ้าของ ธุรกิจที่สวีเดนที่เขาสิเอาคนมา มิฉะนั้นมันมันยากมันเป็นไปบ่ได้คนที่เขา เอาญาติพี่น้องมา มาอยู่เมืองนอกอย่างเช่นพวกร้านอาหารทำงานส่วนมากจะเป็นร้านอาหารเพราะว่าร้านอาหารไทยนี่เขาจะเอาแต่คนไทยมาแม่นบ่ค่ะ ที่บางบางเจ้าของร้านเขาก็ไม่เอาเขาก็จะเอาคนไทยในในสวีเดน ทำงานเขาบ่ต้องการเอาคนไทยที่อยู่เมืองนอกเอ้ยที่อยู่เมืองไทยมา ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีองค์ประกอบหลายอย่างทุกอย่างมันก็ต้องพร้อมหลายด้าน เพราะแฟนคลับบางคนเห็นข่อยไปทำงานอยู่ร้านอาหาร คิดว่ามันคงจะสบาย มันคงจะเป็นเมืองเมืองไทยเดินเข้าไปสมัครงานได้เลยแบบนั้นแบบนี้แล้วก็เขารับคนอีกไหมคะอันนั้นอันนี้ มันบ่คือเมืองไทยมันคนละเรื่องกันเลยกับเมืองไทยค่ะการทำงานที่เมืองนอกนี่คุณทำงานตรงนั้น เขาสิบ่มีเขาคุณทำงานตรงนี้ การการการทำงานของเมืองนอกมันสิบ่มีการเข้าออกเข้าออกดุๆคือจั่งบ้านเราเอาผู้ใดไปไปสมัครหม้องนี้เอาญาติพี่น้องมาสมัคร หม้องนั้นหม้องนี้จั่งซี้ค่ะมันยากมากที่สิได้ที่ที่จะมันสิบ่มันสิมันสิยากมากระบบเมืองนอกก็คือทำงานอยู่ตรงนี้ เขาฝรั่งส่วนมากเขาสิบ่เปลี่ยนงานกันบ่อยๆแล้วก็สิบ่สิบ่ค่อยอั่น แมตช์ชี่กันสิบ่ค่อยอุยุอะยะกันการทำงานสิบ่มีทางว่าเอาคนไปฝากหม้องนั้นหม้องนั้นงานหม้องนี้ ทุกคน นึกภาพออกบ่คะมันสิมันสิบ่ง่ายคือนำบ้านเราเดะคือจั่งนำบ้านเราอยู่กรุงเทพ คนอยู่กรุงเทพเอาพี่น้องมาอยู่กรุงเทพเอามาจากบ้านเราเอามาฝากงาน ตามโรงหลอกโรงแรมอิหยังก็ได้เพราะว่ารู้จักกัน ได้เลยแบบนี้แหมแต่อยู่เมืองนอก มันคนละมันคนละอย่างกันห้ามมองเด้อค่ะห้ามมองแบบนั้นมันบ่ง่ายเลยค่ะ เอ้าข้อยไปเฮ็ดงานว่าติ ข้อยข้อยสิเว้าหลักที่ข้อยเฮ็ดงานได้เฮ็ดงานจั่งใด แล้วก็ คนที่มาอยู่เมืองนอก ได้เฮ็ดงานเนี่ยค่ะ เอ๊ยบ่แม่น เฮ็ดงานอยู่เมืองนอกน่ะค่ะ ถ้าคุณบ่ได้ถ้าคุณบ่ได้ผัวฝรั่ง กับมีคนเอาคุณมาเนี่ยค่ะมันเฮ็ดมันก็มาบ่ได้เดะมาเฮ็ดงานเนี่ยค่ะบางคนมาตามกรมแรงงานกรมแรงงานก็บ่มีที่สิเป็น private แบบนี้ให้ที่สิเป็นส่วนตัว โรงร้านอาหารโรงอิหยังแบบนี้บ่มีค่ะกรมแรงงานมันก็จะลักษณะที่เป็นพวกเก็บหมากไม้แม่นบ่ค่ะ เก็บหมากไม้การอาจจะเป็นงานโรงงาน เป็นเป็นลักษณะที่เป็นบริษัทใหญ่ๆชอบคนหลายๆเป็นเหมือนงานโรงงานเนี่ยอาจจะเป็นทางเข้ากรมแรงงานได้แต่ที่เป็นเป็นคนเดียวเวินๆมาเนี่ยอาจจะเป็นพี่น้องนึกภาพออกบ่คะ แต่ไอ้ แล้วก็คนไทยที่เขาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกส่วนมากก็เขามีครอบครัวมีผัวแล้วก็คือจั่งข้อยนี่ข้อยมีผัวอยู่สวีเดนข้อยก็เลยมีปัญญามีสิทธิ์ได้เฮ็ดงานอยู่เมืองนอกบัดนี้งานข้อยเฮ็ดอิหยัง ข้อยเฮ็ดงาน ข้อยเฮ็ดงานล้างจานเด้ค่ะข้อยเป็นพนักงานล้างจานเดะล้างจานในครัวเป็นเครื่องล้างจาน เก็บเอาเป็นเครื่องล้างจานเฮ็ดงานในครัวเนี่ยค่ะข้อยเนี่ยเออ บัดทีนี้ ข้อยมาอยู่สวีเดน ปีแรกเอาข้อยสิเว้าเรื่องเป็นหยังข้อยคือจั่งได้เฮ็ดงาน จริงๆเนี่ยข้อยเนี่ยค่ะหางานยากมากหางานยากเพราะหนึ่งเว้าภาษาบ่ได้ มันสิโดนเดะหาที่มื้อนึงมื้ออัน เฮ็ด ไปหาไปหาเฮ็ดงาน โอ๊ยโทษที ข้อยเนี่ยค่ะสิหางานนี่ยากมาก มาใหม่ๆได้ปีหนึ่งไง เพราะหนึ่งภาษาบ่ได้ ประสบการณ์ไม่มีฝรั่งเขาจะไม่เอา ข้อยต้องไปที่กรมแรงงาน กฎของสวีเดนมันสิเป็นจั่งซี้ หนึ่งถึงสามปี หนึ่งถึงสามปีข้อยมาอยู่สวีเดนปีแรกเดี๋ยวอีกสองปีเนี่ยข้อยได้งาน ปีที่สองข้อยได้งานปุ๊บ รัฐบาลเขาสิซอยข้อยสองปีเนี่ยค่ะสองปีปุ๊บเนี่ยรัฐบาลสิเป็นคนจ่ายเงินให้เงินเดือนให้ข้อย แล้วข้อยได้รัฐข้อยได้งานร้านอาหารได้งานร้านอาหาร เจ้าของร้านเขาก็ติดต่อกรมที่กรมแรงงานว่าข้อยสิเขาสิเอาอีนี้ไป เฮ็ดงานร้านอาหารข้อยสิจ้างเงินเดือนมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์เงินเดือนห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากหนึ่งเงินเดือนข้อยนะคะ กรมแรงงานเขาให้เงินเดือนข่อยค่าแรงขั้นต่ำของข่อย หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยโครน หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยโครนก็ตีเป็นเงินไทยเกือบแสนหนึ่งแสนบาทบ้านเขาค่าแรงขั้นต่ำข่อยได้ ข่อยเพิ่นจ้างข่อยเจ้าของร้านจ้างข่อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาก็สิบอกไปที่กรมแรงงานว่าเอาอีนี้ จ้างแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ ทำงานวันละสี่ชั่วโมง แปดชั่วโมงนี่คือเต็มเวลาใช่ไหมคะเมืองนอกเขาทำงานแปดเขาทำงานเก้าชั่วโมงทำงานจริงๆนะแปดชั่วโมง ทำงานจริงๆนะคะแปดชั่วโมงเบรกหนึ่งชั่วโมงอืม ข่อยก็เลยได้เฮ็ดงานสี่ชั่วโมงเขาเพราะว่าเจ้าของร้านเขาจ้างข่อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่า ห้าข่อยได้เฮ็ดงานปุ๊บ ทางกรมแรงงานเนี่ยค่ะ สมมติว่าเงินเดือนข่อยหมื่นนึงเนาะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินเจ้าของร้านสิจ่ายข่อยแค่สองพัน สองพันโคน รัฐบาลจ่ายข่อยแปดพันโคน เพราะอะไรคะเพราะข่อยเป็นคน ที่เพิ่งมาอยู่ในสวีเดนใหม่ๆรัฐบาลเขาต้องช่วยจุนเจือข่อยให้ข่อยมีงานทำให้ข่อยมีให้ให้ข่อยเนี่ย รู้จัก อ่า ให้โอกาสให้โอกาสคนที่มาใหม่ให้เขาไปทำงานให้เขาหาประสบการณ์ ให้เขาเรียนรู้ชีวิตของของเขาเองต้องช่วยเหลือเขา ต้องช่วยเหลือเขาเพราะถ้ารัฐบาลเขาไม่ช่วยเฮาเพิ่งมาใหม่ๆเนี่ยค่ะเฮาบ่รู้ภาษาเฮาบ่รู้เรื่องเฮาไม่ประสบการณ์เนี่ย เฮาบ่ทำไม่มีทางที่เฮาสิได้งาน ได้เลยภายในปีนึงเฮาบ่นอกจากเฮาสิโชคดีอีหลีเพราะว่าบ่มีเจ้าของ บริษัทใดบ่มีเจ้าของร้านอาหารใดๆที่จะเอาคนที่ไม่มีความรู้ภาษาก็ไม่ได้ที่เขาสิไปจ้างเงินเดือนตั้ง หนึ่งหมื่น คนให้เราเด็ดขาดมิฉะนั้นรัฐบาลเขาเลยต้องยื่นมือมาช่วย ยื่นมือมาช่วยเขาเอาอีนี่ไปเฮ็ดงานให้กูเนี่ย กูสิจ้างเงินเดือนมันซอยเด้อคนที่คนที่เขาเป็นเจ้าของร้านเขาก็อยากได้เพราะว่าเขาจ่ายค่าเงินเดือนถูกเขาจ่ายแค่ สองพัน เขาได้ ใช้เราตั้งหนึ่งเดือนแต่ รัฐบาลจ่ายเงิน อินสเตทให้เขาตอนนั้นแทนที่ให้เขาน่ะ แปดพัน โคนเงินเดือนเขาก็ได้ หนึ่งหมื่น พอสิ้นเดือนมาเขาก็ได้เงิน หนึ่งหมื่น โคนหรือว่าเยอะกว่านั้นหักภาษีแล้ว แปดเก้าพัน โคนภาษีมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่หม่องหม่อง นึกภาพว่าข่อยก็เลยได้เฮ็ดงานนั่น มันเกิดจากอิหยังบัดนี้กะเกิดจาก รัฐบาลเขา ให้โอกาสคน คนห้ามขี้คร้านมึงต้องทำงานพอทำงานปุ๊บได้ภาษีตอนแรกๆนี่ ตอนแรกๆนี่รัฐบาลอาจจะเสียเสียให้เฮาเสียให้เฮาเพราะว่าเขาต้องการให้เฮาเรียนรู้ชีวิตหลังจากนั้นหลังจากนั้นมาเฮาทำงานปุ๊บเงินกับเขาภาษีเขาได้หมดเงินกับเขาภาษีเขา เงินเดือนเฮาน่ะเขาก็ถูกหักถูกหักเข้าบริษัทเขา มันสิเป็นโครงสร้างที่แบบช่วยเหลือกันต่างคนก็ต่างช่วยเหลือกัน ประชาชนก็ช่วยรัฐบาลรัฐบาลก็ช่วยประชาชนเห็นบ่ค่ะ ที่ข่อยได้เฮ็ดงานนี่เพราะบ่แม่นว่าข่อยจู่ๆข่อยจะหางานได้เลยเด้ ต้องไป search หาในกรมแรงงานที่ข่อยได้เฮ็ดงานผัวข่อย search อีกต่างหากข่อยไปเข้ากรมแรงงานแล้วว่าข่อยอีมนุษย์ต่างด้าวอีมนุษย์ค่ะอีมนุษย์ต่างด้าว คนต่างด้าวอีนี้มันเนี่ยคนต่างด้าวมาอยู่ในสวีเดนไม่มีงานทำอะไรเลย ไม่ไม่มีงานทำอะไรเลยอยู่ได้ปีนึงแล้วปีที่สอง ปีที่สองก็บ่ทันได้เฮ็ดงานเลี้ยงลูกสิเข้าปีที่สามได้ได้งานร้านอาหารร้านอาหารที่เฮ็ดอยู่ตอนนี้ค่ะ ได้ปุ๊บ พอแต่ข่อยได้ปุ๊บข่อยก็ติดต่อไปที่เจ้าของร้านเจ้าของร้านก็บอกว่าไปที่อาราเบียดอาราเบียดนี่คือกรมแรงงานข่อยก็ไปที่อาราเบียด เจ้าของร้านกับอาราเบียดก็คุยกันเรียบร้อยแล้ว เฮานี่เป็นเหมือนเป็นเหมือนพูดง่ายๆนะคะ พูดง่ายๆเฮาเป็นคนของของของไอ้ไอ้กรมแรงงาน ที่เขาต้องช่วยเหลือเฮารัฐบาลนะคะบัดนี้ ลูกลูกคนที่เป็นเจ้าของร้านเขาก็ดีใจ เขาสามารถจ้างได้เดือนละสองพันเพราะว่าแพงกว่านี้เขาก็ไม่จ้าง เพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์เขาบ่มีความรู้อะไร เห็นไปคะ หลังจากนั้นมาพอเราได้เฮ็ดงานปุ๊บเขาได้เฮ็ดงานแล้วปีหนึ่งพอมันเหลือปีหนึ่งมันแบบพออยู่ได้สิเข้าปีที่สามเลยสองปีแล้วมันเหลืออีกปีหนึ่งมันสิมันสิเต็มสามปีเนี่ยเขาก็ซอยเขาแค่ ปีหนึ่งเต็มปุ๊บข่อยได้ปีหนึ่งเต็มปุ๊บเจ้าของร้านหวานไทยเขาก็หมดสัญญากับข่อย เพราะว่า หมดสัญญานี่คือ มันเป็นการทางกฎหมายของเขา เขาเซตเป็น step เออหมดสัญญาแล้วคือหมดสัญญา ตอนหลังจากที่หมดสัญญาปุ๊บอาราเบียดก็บ่ได้ใส่บ่ได้ซอยข่อย เพราะว่า มันหมด newcomer คนเพิ่งมาใหม่เนี่ยสามปีหมดแล้ว มันสิเป็น step ที่สองไป step ที่สองเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นงานอีกแบบหนึ่งเป็นงานบ่เป็นงานค่ะเป็นงานคือเก่าแหละแต่เป็นเป็นการช่วยเหลืออีกแบบหนึ่งแต่ข่อยบ่เข้ากับเขาไง เพราะ ข่อยอยาก เพราะข่อยบ่เข้ากับข่อยถ้าข่อยจะหางานตอนนี้ข่อยก็จะหาด้วยตัวข่อยเองข่อยบ่ตั้งข่อยบ่จะได้เงินจากรัฐบาล นึกภาพออกไหมบ่ค่ะ แล้วแต่เฮาสิเลือกเฮาปีกกาขาแข็งแล้วเด้เออบ่จำเป็นต้องเข้าอาระเบียดแต่พอหมดสัญญาปุ๊บ เจ้าของร้านบานไทย เจ้านายข่อยวัดรักกับลุงนะเพิ่นก็จ้าง ตอนนี้เพิ่นจ้างข่อยเป็นเป็นเอ็กต้าเป็นเงินเดือน เงินเดือนของของเพิ่นเองจกจากถุงบ่มีรัฐบาลจ่ายซอยข่อยซอยเราแล้วข่อยบ่ได้กินเงินรัฐบาลข่อยได้ข่อยได้เงินจาก ลุง เงินเดือนของลุงเลยจ่ายข่อยตอนนี้ค่ะบ่เกี่ยวกับรัฐบาล เพราะอีหยังหนึ่งเวลาเฮาได้งานเฮ็ดเนี่ยค่ะเฮาเฮ็ดงานที่เฮาฮัก ถ้าเฮาเฮ็ดงานที่เฮาฮักปุ๊บ มันมันสิมีความสุขพอมีความสุขแล้วเจ้าของร้านที่เขาเคยจ้างเฮาน่ะเขาก็สิให้งานเฮาคันเฮาพองานอยู่เมืองนอก มันบ่ใช่ว่าหาง่ายๆทำงานอยู่เมืองนอกทำอะไรก็ช่างเป็นเงินเป็นทอง เป็นเงินหมด ค่าแรงขั้นต่ำอยู่เมืองนอกอยู่สวีเดนเนี่ยค่ะก็หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยคนเด้ค่ะ อันนี้คือกรมแรงงานเขาแทงเขายิงมาให้เฮาเลย กรมแรงงานเวลาเฮาได้งานนี่เขาสิมีใบมาให้เฮาดีใจ congratulation ที่เธอได้งาน เธอเก่งมากเธอ อย่าติด duktig เธอ duktig มากเลย เธอแบบ special เธออีหยังเธอเก่งที่เธอ search งานได้หางานได้เอง โดยที่พวกฉันบ่ได้ search หาให้เขาสิชื่นชมเฮาค่ะ เขาให้ความสำคัญ สุดสรุปก็คือ รัฐบาลเขาซอย ให้เฮาให้โอกาสเฮาออกไปทำงาน ให้เฮาหาประสบการณ์เรียนรู้ของเฮาเอง เขาให้โอกาสเฮาเขาให้เงินเฮากิน นึกภาพออกปะคะเขาให้เงินเฮากินข้าว ให้มีชีวิตอยู่ในสวีเดน มีเงินจ่ายค่า น้ำค่าไฟ ค่ารถเมล์ค่ารถทัวร์ เห็นไหมคะทุกอย่างนี่เขาเขาเตรียมไว้หมดแล้วไว้ไว้ให้คน ที่อยู่ในประเทศของของเขา เนาะค่ะเนาะมีละที่ข่อยเว้าฟังบ่แม่นว่าข่อยสิเอาคนมาอยู่สวีเดนได้เหาะเวินๆมาเด้พี่น้อง มันเป็นแบบนี้ล่ะข่อยก็บ่มีปัญญา ถ้าข่อยบ่ได้ผัวบักสีดาข่อยก็บ่มีปัญญาได้เฮ็ดงานอยู่สวีเดนดอกค่ะพอดีได้ผัวสวีเดนก็เลยได้เฮ็ดงาน รัฐบาลเขาช่วย รัฐบาลช่วยเจ้าของร้านเขามัก เขาฮักเขาอยากให้เราเฮ็ดงานเขาก็เฮ็ด ใหม่ๆเนี่ยเฮ็ดงานน่ะค่ะ มันสิเป็น มื้อละสี่ชั่วโมงยี่สิบชั่วโมงอาทิตย์ละยี่สิบชั่วโมงแล้วเจ้านายบางทีเขาให้เราแล้วแต่เขาเพิ่นสิให้เราลงอัดบางทีก็คือสามวันสามวันนี่ให้มันอยู่ในยี่สิบชั่วโมงอาทิตย์หนึ่งก็คือเฮ็ดงานแค่สามวันนึกภาพออกปะพอสิ้นเดือนมาเราก็ได้เงินเดือนเต็มหนึ่งหมื่นโครนหนึ่งหมื่นโครนก็ประมาณห้าหมื่นบาทบ้านเรา อยู่นี่เขาจ้างกันเป็นชั่วโมงนึกภาพออกไหมคะ แต่ตอนเวลา อีกอย่างหนึ่งเวลาเฮ็ดงานเนี่ยค่ะเฮ็ดอิหยังก็ตามเฮาไปเฮาอย่าไปอยากอาย ไม่มีอะไรน่าอายการทำงานค่ะ ข่อยข่อยล้างจานข่อยบ่ข่อยบ่อยากอายเดะข่อยสิไปอายเฮ็ดหยังมันเป็นงานหน้าที่ของของข่อยอยู่ในบ้านข่อยข่อยก็อยู่แบบ อยู่บ้านนี่อยู่บ้านข่อยข่อยก็อยู่แบบสบายสบายเวลาข่อยไปเฮ็ดงานก็เป็นหน้าที่อีกแบบหนึ่งงาน แต่ส่วนมากคนสิขี้อายค่ะสำหรับข่อยนี่ข่อยสิบ่มีการอยากอาย ไม่อายเลยข่อยทำเลยหม้องใดบ่บ่สะอาดบ่อิหยังให้ของเพิ่นเฮ็ดในเฮ็ดคือจั่งเป็นของของเฮาเฮาสิมีความสุข อือเฮ็ดคือจั่งได้เป็นของเจ้านายข่อยเพิ่นก็เฮ็ดบอสรักแหม เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างล้างถ้วยล้างชามเฮ็ดหมดอยู่เมืองนอกนี่คำว่าเจ้านายกับลูกน้องนี่ เขาสิบ่นั่งมานั่งคิดกันดอกกูเป็นเจ้านายมึงเป็นลูกน้อง เห็นไหมคะ มันบ่งบอกถึงความเจริญของคนนำ คนอยู่เมืองนอก เขาสิบ่มีชนชั้นวรรณะ เขาสิบ่เขาสิบ่มีความเว้าเว้าเขาสิเว้ากันตรงๆ เห็นบ่ นี่คือคนที่เจริญแล้วเขาบ่มาเปรียบเทียบว่ากูเป็นเจ้านายมึงกูเป็นหยังมึงแต่ความเคารพเฮาเนี่ยเฮามี เวลาความเคารพของเฮาเฮามี เจ้านายเขาก็บ่เคยมาคิดว่าเขาเป็นเจ้านอกเจ้านายกับแม่บ่คนผู้เจริญแล้วมันสิเป็นจังซี่จะเห็นบ่ข่อยข่อยไปกับเจ้านายข่อย คุยกันปกติเพราะ นี่ไงคะมันบ่งบอกมันมันเห็นหลายๆอย่างหันไปอยู่เมืองนอกแล้วมันมีข้อดี แล้วแต่เฮาสิเอาบ่เอา ถ้าเฮาได้อันดีๆมาชีวิตเฮาก็บ่แม่นชีวิตค่ะจิตใจเฮาสิเป็นกลางๆคนคนที่เวลาเฮาเดินไปกับชีวิตเฮาเฮาสิสำบายเฮาสิบ่มานั่งคิด แง่บ่ดีกับคนอื่นเฮาสิบ่มามองผู้อื่นเป็นคนบ่ดีโอ๊ยบ่แม่นค่ะเฮาสิบ่มาเฮาสิบ่ไปมองคนอื่นติดลบเฮ็ดให้เจ้าของ อ่า เกิดอคติกับคนนั้นคนนี้หลายๆอย่างพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็คือบอกลักษณะที่ว่า ลำถ้าข่อยบ่มีผัวบักสีดาข่อยก็บ่มีปัญญาได้เฮ็ดงานอยู่เมืองนอกดอกค่ะเพราะว่ามาอยู่แล้วแล้วเนี่ยค่ะมาอยู่สวีเดนแล้วแล้วเรียนรู้เนี่ยมันหางานยากค่ะ งานยากคัก ขอโทษอีหลี ซอยบ่ได้อีหลีอย่าว่ากันเถอะ <laughs> พี่น้อง ค่า ซั่วสิหาบ้านให้คนอยู่ก็บ่แม่นง่ายๆอยู่นี่ต้องจองคิว คิวไม่ได้ก็ไม่ได้ การที่จะซื้ออพาร์ตเมนต์โอ้บ่แม่นค่ะ สิหาบ้านอยู่เช่าบ้านอยู่เนี่ย มันต้องเรียงคิวกัน มันบ่คือนำบ้านเฮาได้ไปเช่าอพาร์ตเมนต์หม้องนั้นหม้องนี้ได้หมดบ่ได้เด้ค่ะ จองคิว ถ้าอพาร์ตเมนต์ตัวข่อยนี่ตัวข่อยซื้อหม้องข่อยอยู่เนี่ยผัวข่อยซื้อเนี่ยปู่กับย่าซื้อให้ตั้งแต่มื้อมาเหยียบสวีเดนใหม่ๆเลย โอเคเนาะค่ะเนาะไปแล้วค่ะโชคดีร่ำรวยสุผู้สุคนขอบพระคุณแฟนคลับ ที่ติดตามกัน <laughs>